นี่คือซาเม็กครับ ซาเม็กนี่เป็นนกแก้วจัดเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งในตระกูลนกที่มีวงสายพันธุ์ค่อนข้างประหลาดทีเดียวนะฮะด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถอนุมานได้ว่าทำไมซาเม็กถึงชอบพูดว่ามันเป็นญาติกับเวโรนาโพสนะฮะอันนี้ผมพูดเล่นนะครับ <laughs> ล้อเล่นผมมีตัวเลือกให้สามข้อเช่นเคยครับ เรามีเต่ายักษ์อยู่ตรงนี้สองตัวนะครับเต่าก็ออกลูกเป็นไข่เหมือนกับนกนั่นแหละครับเช่นเดียวกับรูปทรงของปากที่งองุ้มที่ชวนให้สงสัยถึงความเกี่ยวข้องที่มีต่อกันของพวกมันและเต่ากับนกก็เหมือนกันตรงที่มันมีอายุยืนมากไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าทั้งสองตัวนี้มีอายุถึงหนึ่งร้อยหกปีแล้วแต่ยังสามารถทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ต่อหน้ากล้องของเราได้ดีดูสง่าครับแล้วก็แม้จะไม่มีชุดหรูๆก็ตามแต่นะครับแล้วก็มันอาจจะเป็นไปได้อีกว่า ลูกพี่ลูกน้องของนกแก้วอาจจะชื่อโทสตอยครับ โทสตอยนี่จัดเป็นหนึ่งในกิ้งก่ายักษ์สีเขียวครับ จากชื่อก็น่าจะทราบกันแล้วว่ามันออกลูกเป็นไข่เช่นเดียวกันและมันก็ยังชอบอยู่เฉยๆไม่ต่างจากนกเลยแต่ก็อาจเป็นไปได้เช่นกันครับว่าสัตว์ที่อยู่ในสายพันธุ์เดียวกันกับนกนั้นอาจจะทั้งใหญ่กว่าครับ น่าเกลียดกว่าแถมยังอ้วนกว่าด้วยครับถ้าสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษครับไดโนเสาร์ครับ นี่คือแบบจำลองของอัลเบโตซอรัสครับคุณผู้ชมครับอัลเบโตมีขนาดกว้าง แปด เมตร สิบห้า เซนติเมตรและสูง สอง เมตร สี่สิบห้า เซนติเมตรเจ้านี่มันกินจุครับเพราะว่ากระเพาะของมันมีขนาดใหญ่มากจนได้ถึง สามสิบสอง ลูกบาศก์เมตรสามารถขับเคลื่อนด้วยขาหลังได้ถึง สามสิบ เมตรในเวลาเพียง หกจุดสี่ วินาทีเท่านั้นนะครับโดยเฉลี่ยมันจะบริโภคเนื้อราว เก้าสิบ กิโลกรัมต่อการวิ่ง หนึ่งร้อย กิโลเมตรดังนั้นปากของมันจึงกว้างพอที่จะงาบคนได้ถึง สี่ คนเลยทีเดียวครับแต่ว่าแขกรับเชิญของเราจะสามารถค้นหาลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างนกแก้วกับสัตว์ดึกดำบรรพ์ทั้งหลายนี้ได้หรือไม่นะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับคุณเอริชมัน
ค่ะถ้าเราไม่ถามคำถามที่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปถามตอนไหนแล้วนะคะ เราอยากทราบจากพวกคุณว่าสัตว์ในข้อใดอยู่สายพันธุ์เดียวกับนกแก้ว
โอ้
ข้อหนึ่งกิ้งก่ายักษ์ ข้อสองเต่า หรือว่าจะเป็นข้อที่สามไดโนเสาร์
อืม
ไม่ใช่แมวแน่ครับนี่คือแผนภูมิต้นไม้แสดงสายพันธุ์สัตว์ในโลกนี้นะครับเราจะเห็นว่าใครสัมพันธ์กับใครหรือว่ามีพัฒนาการมาจากใครบ้างเราประยุกต์สิ่งนี้มาจากเทคโนโลยีการวิจัยในเรื่องยีนส์ครับในปัจจุบันนี้ก็คือ ดี เอ็น เอ ซึ่งก็คือปัจจัยสำคัญในการจัดระบบหรือว่าบ่งชี้ลักษณะทางพันธุกรรมร่วมกันหรือว่าลักษณะสำคัญของสายตระกูลของสิ่งมีชีวิตนั้นๆเองนะครับเอาละครับกลับมาที่แผนภูมิกันด้านล่างสุดนี้เป็นสัตว์เซลล์เดียวมีเปลือกแข็งหุ้มเนื้อในที่นิ่มนี่คือหอยทากตามมาด้วยผีเสื้อครับผมจะปีนบันไดขึ้นไปเพื่อจะเห็นว่าข้างบนมีอะไรบ้างนะฮะและที่อยู่ข้างบนนี้ก็คือมนุษย์เรานี่เองนะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องอยู่พวกเดียวกับลิงแน่นอนกลับมาที่เรื่องนกกันดีกว่านะครับในแผนภูมิต้นไม้ของเรานั้นเต่าครับอยู่ตรงนี้นะครับ จัดอยู่ในสายพันธุ์เดียวกับสัตว์เลื้อยคลานเช่นเดียวกับสัตว์ที่อยู่ด้านบนนะครับกิ้งก่ายักษ์ก็อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับแล้วก็นี่ก็คือจระเข้ครับและจากนั้นก็มีอาร์เบโตซอรัสด้วยตอนนี้เราก็รอเพียงแต่ว่าแล้วนกจะบินมาลงตรงไหนดีช่างเป็นเวลาที่น่าระทึกใจครับ Professor ไฮเลอร์ครับเชิญได้เลยครับมาติดรูปนกให้ดูทีครับ อาฮะอยู่ตรงนี้เองครับกิ่งเดียวกับสัตว์เลื้อยคลานเลยทีเดียวครับ นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากในปัจจุบันเชื่อว่านกกับสัตว์เลื้อยคลานนั้นพัฒนามาจากสายพันธุ์เดียวกันครับถึงแม้ว่าในหนังสือเรียนจะไม่ได้เขียนเอาไว้แบบนี้ก็ตามนะครับแล้วก็นี่ก็นกนี่ก็ไดโนเสาร์เห็นไหมครับแล้วก็และนี่ก็ทำให้เห็นถึงลักษณะร่วมบรรพบุรุษเดียวกันหมายความว่าสัตว์ที่อยู่ในสายพันธุ์เดียวกับนกแก้วก็คือไดโนเสาร์นั่นเองที่ถูกต้องคือคำตอบข้อสามนะครับ สิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่เห็นนี่แสดงถึงลักษณะผสมผสานระหว่างไดโนเสาร์กับนกครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ แต่ผลการวิจัยได้บอกว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ไม่ใช่บรรพบุรุษสายตรงแต่ว่าน่าจะเป็นการพัฒนาของนกอีกชนิดหนึ่งมากกว่าพูดถึงเรื่องดึกดำบรรพ์เนี่ยผมอยากรู้จริงๆครับว่าคุณลุกเนี่ยเข้าวงการมานานเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่าดูอายุมากอายุมากครับคุณอลิชมัน